สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจที่ดินแบ่งขายดินดีที่สวยทำเลทองนะครับวันนี้นะครับสามารถนะครับพาทุกท่านมาชมเกาะนะครับเกาะที่อยู่ กลางน้ำตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับท่านที่สนใจเกาะนะครับก็ ต้องชอบแปลงนี้แน่นอนนะครับวันนี้พาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศนะครับหลังจากที่เราอัปเดตให้ทุกท่านได้ชม ไปเมื่อครั้งก่อนนะครับวันนี้นะครับ มารีวิวสถานที่จริงนะครับวันนี้นะครับก็อยู่ที่หน้าแปลงเลยนะครับ นี่ครับก็ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็พื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ที่เรา ปลูกต้นมะพร้าวให้รอบวงกลมตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้3ไร่นะครับ3ไร่1งาน19ตารางวานะครับเป็นลักษณะวงกลมนะครับเส้นรอบวงก็อยู่ประมาณสักเกือบ300เมตรนะครับแล้วก็มีต้นมะพร้าวนะครับหลายล้อมเลยนะครับมะพร้าวรอบเกาะตรงนี้นะครับครึ่งเกาะนะครับไม่รอบครึ่งเกาะก็อยู่ประมาณสัก60กว่าต้นนะครับ64ต้นนะครับแล้วก็มีปาล์มนะครับปลูกปาล์มสวยงามอีกก็ร่วม30ต้นนะครับแล้วก็มีต้นไม้ให้ร่มเงาอีกร่วม10กว่าต้นนะครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศโดยรอบพื้นที่กันนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ แปลงด้านหน้านะครับแปลงด้านหน้าที่ติดถนนนะครับที่เป็นรั้วคาร์บอยนะครับ นี่ครับ ที่เป็นแปลงด้านหน้านะครับก็ขายไปหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือเกาะตรงนี้ไว้นะครับให้ทุกท่านนะครับ ที่สนใจสำหรับทำคาเฟ่นะครับเป็นร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ ได้เป็นจับจองเป็นเจ้าของนะครับก็เข้าจากตรงนี้นะครับเข้าจากถนน 4015 เข้ามาตรงนี้นะครับประมาณสัก50 เมตรนะครับ ก็ที่มองเห็นตรงนู้นนะครับก็จะเป็นโรงเรียน คลอง30นะครับ ที่ดินเราอยู่ที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ก็เข้ามาจากสามแยกองครักษ์นะครับเข้ามาประมาณสัก5กิโลเมตรนะครับวิ่งตามถนนที่เขากำลัง ขยายถนนสี่เลนอยู่นะครับวิ่งมาถึง สี่แยกข้ามคลอง30นะครับแล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้2กิโลครึ่งนะครับก็รวมทั้งหมดจาก แยกองครักษ์มาตรงนี้ประมาณสัก5กิโลเมตรนะครับก็เดินทางสะดวกครับหลังจากที่ทำถนน4เลนเสร็จนะครับก็จะเดินทางสะดวกมากนะครับแล้วก็จากแยกตรงนี้มาก็เพียง2กิโลครึ่งเท่านั้นนะครับก็เหมาะที่จะเป็น ร้านอาหารนะครับเป็นจุดเช็คอินได้ตรงนี้นะครับ เหมาะมากนะครับ นี่ครับก็อยู่ที่อำเภอองครักษ์นี่เองนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพเดินทางสะดวกนะครับแล้วก็กลุ่มลูกค้านะครับกลุ่มลูกค้า ก็สามารถที่จะ ดึงกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่ไปเที่ยวนครนายกนะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนมากนะครับจะเลี่ยง เส้นทางนะครับเส้น305รังสิตนครนายกนะครับที่การจราจรติดขัดนะครับไม่ในวันหยุดนะครับก็ลูกค้าไปเที่ยวกันเยอะนะครับนี่ครับ ลูกค้าก็จะหนีมาเส้นนี้นะครับเราสามารถที่จะเปิดเป็นร้านนะครับเปิดเป็นร้านอาหารนะครับหรือว่าเป็นร้านกาแฟนะครับเพื่อให้บริการลูกค้า กลุ่มนี้ได้นะครับกลุ่มที่จะไปเที่ยวนครนายกนะครับ นี่นะครับ พามาชมบรรยากาศริมน้ำกันนะครับ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับรอบวงกลมประมาณสัก300 เมตรนะครับ น้ำนะครับที่อื่นตรงนี้น้ำท่วมนะครับ แปลงนี้นะครับก็สูงนะครับ สูงน้ำไม่ท่วมนะครับนี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ริมน้ำเลยนะครับ อยู่ริมน้ำนะครับ ก็ ระดับน้ำก็อยู่แค่นี้นะครับ แต่ที่อื่นท่วมกันหมดแล้วนะครับ ที่นี่ไม่ท่วมนะครับ ตรงนู้นนะครับ เป็นรั้วคาวบอยนะครับรั้วคาวบอย ก็ลูกค้าก็ชอบนะครับ ชอบน้ำนะครับ ก็ได้พื้นดินอยู่ประมาณสัก1งานนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะติดเล็กนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างบ้านยื่นออกมาในน้ำได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่น้ำตรงนี้ส่วนกลางนะครับ เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะครับ ก็นำเรือไปพายได้นะครับหรือว่ามีเจ็ตสกีนะครับ ก็นำออกไปได้นะครับ นี่ครับ พื้นที่ของเกาะเรานะครับ3 ไร่กว่าๆนะครับ ก็เป็นแปลงที่สวยนะครับ ถมดินให้สูงนะครับ แล้วก็จัดสวนให้สวยแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ต้นมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมลงให้60กว่าต้นนะครับ64ต้นนะครับ ก็เริ่มออกลูกกันนะครับ ก็น่าจะ ออกลูกเกือบทุกต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงปาล์มสวยงามให้นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ มา สร้างนะครับเป็น ร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ จุดเช็คอินนะครับ เป็นคาเฟ่ได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่ๆตรงนี้ก็จะเหมาะมากนะครับ รับลมเย็นนะครับ รับลมเย็นจากริมน้ำตรงนี้นะครับนี่ครับ นะครับ ก็มะพร้าวนี่ครับ ออกลูกแล้วนะครับ นี่ครับ มะพร้าวนะครับมะพร้าวอยู่ริมน้ำนะครับ ก็จะให้ความหวานนะครับ ให้ความหวานของน้ำนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องบำรุงมาก ไม่ต้องรดน้ำนะครับ เพราะว่าซึมซับน้ำจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ น้ำในเลคนะครับ เราสามารถที่จะดึงขึ้นไปรดน้ำต้นไม้ในสวนเราได้นะครับ เพราะว่าเป็นการประหยัดน้ำเป็นการประหยัดน้ำค่าใช้จ่ายของเรื่องประปานะครับ ก็ดึงน้ำจากตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับ เดินรอบวงกลมเลยนะครับ พาชมนะครับ ครับ ก็นี่ครับ ดินสูงนะครับ ดินสูงนะครับ ก็ น้ำไม่ท่วมนะครับ ก็สวยครับ จัดสวนได้สวยมากนะครับ แปลงนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็สอบถามเรื่องราคาได้ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ราคาตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่า ขายนะครับ ขาย ผมว่ามองว่าราคาตรงนี้น่าจะถึง10 ล้านได้นะครับ นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ จัดสวยๆผมว่า10 ล้านขายได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับที่เราได้มาขายนะครับ ราคา ประมาณสัก6.9 ล้านเองนะครับ6.9 ล้านนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายเจ้าของก็ออกให้นะครับ นี่ครับ โฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ พาชมสวนมะพร้าวนะครับ ก็ออกลูกกันเกือบทุกต้นนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เป็นถนนนะครับ ถนน ลาดยางนะครับ ก็เข้ามาจาก สี่แยกนะครับสี่แยก ที่จะไป องครักษ์นะครับ ก็เข้ามาตรงนี้2 กิโลครึ่งส่วนฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะ ผ่านหน้าโรงเรียนคลอง30วัดกลางคลอง30นะครับ แล้วก็ไปออกบ้านนาได้นะครับ ก็เดินทางไปที่จังหวัดนครนายกได้นะครับ นี่ครับพื้นที่นะครับ แล้วก็มีกระท่อมตรงนี้นะครับ ส่วนถนนตรงนี้นะครับ ถนนเข้ามาก็ทำเป็น ถนนลูกรังให้ก่อนนะครับ ก็ รอถนนแน่นก็อัดหินคุกให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ถนนเข้ามาก็8 เมตรนะครับนี่ครับ ฝั่งทางนี้ก็ยังไม่ได้จัดสวนนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะจัดได้เลยนะครับ นี่ครับดินเต็มนะครับ พาทุกท่านได้ชมนะครับ พิกัดนะครับ พิกัดคลอง30อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็3 ไร่ 1 งาน 19 ตารางวานะครับ ราคาขายก็อยู่ที่6,900,000นะครับ6,900,000 บาทนะครับ ก็เป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ ผมว่าราคาตรงนี้ยังอัพได้ถึง10 ล้านได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้สวยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้เข้าชมนะครับ หรือว่าตัดสินใจนะครับ ก็สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อที่คุณสามารถนะครับ ก็เบอร์ติดต่อก็ 0878079350 นะครับ หรือว่าติดต่อทางเพจได้นะครับ เพจที่ดินแบ่งขายดินที่สวยทำเลทองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอัปเดตภาพมุมสูงให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นโดรนอัปเดตภาพมุมสูงให้ดูนะครับ ก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตวิดีโอภาพมุมสูงให้ทุกท่านนะครับได้ชมนะครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับ ก็อยากให้ติดต่อมาด่วนๆเลย เพราะว่ามีลูกค้าที่สนใจตอนนี้นะครับ ที่จะจองเข้าชมก็ประมาณสัก 3 ท่านนะครับ ก็ติดต่อที่คุณสามารถโดยด่วนนะครับ 0878079350 นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ